สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำกระเป๋าผ้า ลดโลกร้อนกันนะคะ ซึ่งใช้ผ้าที่เหลือจากการตัดเสื้อผ้าหรือว่างานฝีมือนะคะ ใช้ผ้าที่ หนานิดหนึ่งค่ะ เพราะว่าจะเป็นรูปทรงสวย ขนาดของกระเป๋านะคะ ความสูง สิบหก นิ้ว ความกว้างประมาณ สิบหก นิ้ว ใช้คล้องมือก็ได้ ใช้สะพาย ไหล่ก็ได้นะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ให้เตรียมกระดาษมาสักครึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็ตีเส้น สักหนึ่งไม้บรรทัดก่อนด้านฝามือเพราะว่าจะได้ดูเส้นง่ายค่ะ แล้วก็ด้านล่างตีขึ้นไปสักหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ จะเห็นเป็น จะทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมก่อนค่ะ จากมุมฝาด้านบนค่ะ ให้วัดขึ้นไป สี่สิบห้า เซนติเมตร กำหนดจุดไว้นะคะ ความกว้างของกระเป๋า ยี่สิบสอง เซน ให้ตีเส้นเชื่อมกันนะคะ เป็นสี่เหลี่ยม เส้นขนานกันค่ะ จากจุดด้านล่างทางด้านซ้ายมือให้วัดขึ้นไป ยี่สิบห้า เซนติเมตร แล้วก็วัดขึ้นไปอีก สิบห้า เซนติเมตร จะเป็นปากกระเป๋านะคะ ในส่วนนี้ ที่เหลือห้าเซนติ ที่เหลือห้าเซนติเมตร จะเป็นหูหิ้วค่ะ แล้วก็ให้โค้งนะคะ ในส่วน สิบห้า เซนติเมตร โค้งแบบวงรีหรือว่าวงกลมนิดๆก็ได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนด้านล่างนะคะ ก็ให้แบ่งครึ่งนะคะ ก็จะได้ สิบเอ็ด แล้วก็ให้โค้งจากส่วนที่แบ่งครึ่งอะค่ะ โค้งไป โค้งไปหา สายกระเป๋านะคะ ที่มุมค่ะ เวลาตัดเราก็ตัดส่วนนี้ออกไปนะคะ แพทเทิร์นกระเป๋าเมื่อตัดออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ในส่วนนี้ ก็วางสันทบค่ะ เราจะตัด สองชิ้นนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เวลาตัด เราก็วางสันทบใช่ไหมคะ แล้วพอเราคลี่ออกมา ช่วงนี้ค่ะมันจะไม่สวยให้เรา ตัดไปก่อนนะคะ แล้วค่อยมาแต่งทีหลัง เนี่ยค่ะแบบนี้นะคะ แล้วมาประกบกัน เอาด้านถูกกับด้านถูกนะคะ ประกบกัน แล้วก็เย็บโดยรอบค่ะ ในส่วนตรงนี้ ให้เรา ม้วนริมก็ได้นะคะ มาดูชิ้นที่ใกล้จะเสร็จนะคะ จะทำสีดำ ให้ใช้ผ้าที่ว่าเนื้อหนาหน่อยนะคะ ตอนแรก ทำเป็นอีกผ้าหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันนิ่มไปก็เลยเปลี่ยนผ้ามาเป็นสีดำ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้ ด้านถูกกับด้านถูกนะคะ ประกบกันที่ ด้านบนของ สายอะค่ะ แล้วเราต้องไปเย็บนะคะ เป็นกระเป๋าที่ทำได้ง่ายสวยด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเย็บเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าตอนแรกตั้งใจว่าจะทำแบบไม่ตัด แต่จะเป็นเนื้อผ้าในส่วนนี้เยอะมันดูไม่สวยค่ะ ก็เลยตัดแล้วก็มาตกแต่งใหม่ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูกันอีกครั้งค่ะ กระเป๋าเมื่อเย็บเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นรูปทรงแบบนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นหู คล้องมือก็ได้ หรือว่าจะคล้องไหล่ก็ได้นะคะ สวยดีค่ะ ผ้าที่ใช้ควรจะเป็นผ้าที่ แข็งหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ดูเป็นรูปทรงค่ะ แบบนี้ค่ะ น่าใช้ดีค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ชอบใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สวัสดีค่ะ